สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป แนะนำการต่อสายนอกเข้าตู้สาขาโทรศัพท์ NEC รุ่น SL 2001 นะครับ ซึ่งการต่อสายนอกเข้าตู้สาขาจะไม่เหมือนการต่อสายนอกเหมือนรุ่นก่อนๆที่เคยใช้หัว RJ11 ต่อเข้า ทีละช่องนะครับ รุ่นนี้จะเปลี่ยนมาเป็นใช้สาย แลนแล้วเชื่อมด้วยหัว RJ45 แล้วก็นำสัญญาณสายนอกเข้าตู้นะครับ โดยแยกคู่สีดังนี้นะครับ คู่สีที่จะใช้ต่อ ในสายนอกนะครับหนึ่งเส้นจะใช้ได้3หมายเลขนะครับ หมายเลขที่1เนี่ยเราจะให้คู่ใช้คู่สี CO1 จะใช้คู่สี ขาวฟ้าฟ้านะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้คือเบอร์ที่1นะครับ เบอร์ที่2เราจะใช้คู่สี ขาวเขียวเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนหมายเลขที่3ถ้าใช้ก็คือต้องต่อคู่สี ขาวน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แบบนี้นะครับ คู่ขาวส้มนี่เราจะไม่ใช้นะครับเราจะพันเก็บหรือว่าเราจะตัดทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้ มันเป็น สายที่เกินมาเราใช้แค่3คู่นี้นะครับ ครับ เส้นหนึ่งก็จะได้3หมายเลขครับทีนี้พอเราต่อเข้า ตู้เนี่ยเราก็จะเสียบที่ช่องพอร์ตที่เขียนว่า COI ครับ สังเกตที่หัวสีฟ้านะครับ พอร์ตสายนอกจะเสียบที่พอร์ตนี้นะครับ ครับผม พอเราต่อสายนอกเสร็จปุ๊บเราก็เปิดตู้โปรแกรมใช้งานได้ครับ ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการต่อสายนอกที่ถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับ